แห้งสวย หมอกกับแห้งลายนะครับผม ค่ะขนาดครับผมฟุ้งๆขึ้นมาแล้วครับ นะครับผม
แดดแรงมาก
ตรงนี้นะครับผมมันเป็น
จุดลงทะเบียน
จุดลงทะเบียนนะครับผม
หน้าวัด
มีค่า รถรับส่งครับไปขึ้น โป่งฟานนะครับผมขาไปคนละ10ขากลับคนละ10นะครับผมก็เป็นคนละ20 บาทครับผม
ค่าลงทะเบียน20
เขาก็
บาท
นี่ลงทะเบียน
มาลงทะเบียนอยู่นี่นะครับผมอยู่หน้าวัดนะครับผม
ครับผมวัดศรีมงคล
วัดศรีมงคลนะครับผม
นี่ เอาใส่ละ
ครับ
คุณจะเป็น ใช่ปะ นี่
นะครับผมวัดศรีมงคลนะครับตอนนี้เป็นเวลาตี 5นะครับผม เราก็มาลงทะเบียนก่อน
ก็ ป้ายเก็บตังผ่าน ชุมชนขั้นละ20 บาท
เด็กใหม่
นี่ครับตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไป ภูโป่งฟานนะครับผมเขาก็ได้ ขึ้นแล้วรถปิกอัพนะครับผม
ของลุงรอบอยู่ของพ่อ
นี่ครับสมาชิกของเขานะครับหนาวสั่นงุกๆอยู่ครับ
คนอยากมาครับ นี่ครับคนอยากมาคนอยากมา
นี่คือทางขึ้นนะครับผม โอ้ กำลังทรงนะครับผม มืออาชีพครับอ๋อตึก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 ครับ
นอนได้นอนครับนอนได้นอนช่วงนี้นอนได้นอน ข้างหลังนี่โศกขึ้นข้าง
มืดนะครับผมมืดอยู่ครับผมช่วงนี้ครับ ตี 5ครับยังไม่แจ้งเลยครับ
ห่วย คืนที่รีต้นนี้
เขามาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะเจอหมอกบ่ครับ การล่าทะเลหมอกของเขาเมื่อนี้ครับ
พรุ่งนี้ภูค้อนะครับพรุ่งนี้เจอกันที่ภูค้อนะเฮ้ย
เชิบ
โอ้ โห ขากู นี่ยังเราเริ่มหน้าให้เริ่มหน้าให้ก่อน ถึงตรงนี้หรือเปล่า
มอไซค์ใครจอดตรงนี้ นี่บ่
น่าจะนี่
นาตรงนี้น่าจะเป็นมองย่างขึ้นแล้วครับผม ไปครับไปย่างกันครับ นะครับ ตอนนี้ทีมงานเขากำลัง แทร็กขึ้นไปนะครับ
เอาขึ้นไปก้น
มืดขนาดนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องมองไปครับผมมื้อนี้พบกับ Akkara Channel นะครับผม มื้อนี้เราพามาล่าทะเลหมอกนะครับผมอยู่ที่ภูโป่งฟานนะครับผม อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับผม มื้อนี้หมอกก็มาตามนัดนะครับผมอ๋อนะครับ ก็มีหมอกนะครับผมทางหลังนะครับผมเห็นไหมครับทางหลัง หมอกมาเต็มเลยนะครับ นะครับผม มื้อนี้ก็อากาศเย็นๆนะครับผม เดินทางขึ้นมาก็โอ้สุดยอดนะครับผม นี่ครับคือภาพบรรยากาศนะครับผมทะเลหมอกนะครับผม แล้วเขาก็ได้ตามล่าทะเลหมอกได้สมใจอีหลีนะครับผม นะครับผม
เห็นหน้าไหม
อยู่ภูโป่งฟานนะครับผม ทะเลหมอกของเราครับ สวยงามผม พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นนะครับผมช่วงนี้นะครับผม นะครับ นะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ นี่ทางใต้ก็นะครับผม นี่บรรยากาศทางใต้นะครับผม มีบรรยากาศถ่ายรูปหลายบ้องนะครับผมตรงนี้ครับ
อ๋อเหรอต้องมือขวาด้วย
ตรงนี้ ตรงเขาอยู่เขาก็จะเป็นเพิ่นจะเฮ็ดเป็น terrace ไว้นะครับผม terrace ไว้ให้ นักเที่ยวมาเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม
ถ้าเห็นหน้าจะไม่เห็นหมอก
ครับผม
แสง
สวยงามมากนะครับทะเลหมอกของเรา นี่ซูมให้เบิ่งครับ
มาจากลมสักเหรอคะ อ๋อ
ทางใต้เต็มเลยครับผมทะเลหมอกครับ สวยงามมากนะครับ
ยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูป
นะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ครับ
ตัวฟ้าไหม
นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่ครับผมวันนี้ครับผมนักท่องเที่ยว มาเบิ่งทะเลหมอกอยู่ภูโป่งฟานนะครับผม
แต่เรานี่แหละไม่เห็น
สมาชิกของเรานะครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับ <laughs> ไหวไหมครับ ครับ แห้งสวย หมอกกับแห้งลายนะครับผม ค่ะขนาดครับผมฟุ้งๆขึ้นมาแล้วครับ นะครับผม
แดดแรงมาก
ครับผม
ครับในส่วนของที่เราอยู่ตรงนี้ เป็นป่าชุมชนบ้านมุงกุมนะครับ ฝั่งทิศตะวันตก ซึ่งมีเนื้อที่500ไร่นะฮะฝั่งทิศตะวันออกเนี่ยจะอยู่ฝั่งที่เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงโน้นนะครับ ตรงนั้นคือ 3,500 ไร่นะครับตรงนั้นเนี่ย จะเป็นที่เราเรียกว่าภูตอโปงนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่ง วันนี้เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวอยู่ 2-3 กลุ่มนะครับ ที่ค้างที่ภูเตาโปงนะครับ แต่ส่วนที่เราอยู่ตรงนี้เป็นส่วนทิศตะวันตกเนี่ยเขาเรียกว่าโป่งฟานนะครับ จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์สวยที่สุดในเวลานี้ในส่วนของอำเภอด่านซ้ายเรานะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่รวม ตัวของหมอกเป็นแอ่งกระทะของอำเภอด่านซ้าย อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าอำเภอด่านซ้ายนะฮะเป็นเมืองของแอ่งกระทะ แล้วจุดที่เราอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถมองทะเลหมอกได้นานนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์แนะนำกันมาด้วยนะครับ ในส่วนของโป่งฟานป่าชุมชนบ้านบงกลุ่มนะครับ
อยู่หม่องนี้ ถ้าเขาอยากกินกาแฟครับผมอยากกินโอวัลตินนะครับผม เพิ่นก็มี จุดจำหน่ายกาแฟจุดจำหน่ายโอวัลตินให้เฮาด้วยครับผมนี่ครับ ต้มน้ำร้อนๆไว้ให้เฮาเลยนะครับนี่ครับ
เดือดปุ๊บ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 เลยค่ะพี่น้องเอ้ย
ครับ เอาฟืนดังนะครับผมดังฟืนใส่เลยนะครับผมสุดยอดครับ ครับเฮาใช้เฮาอยากกินกาแฟนะครับ ตอนนี้ก็สายๆนิดนึงนะครับผม โอ้แห่งสาย ทะเลหมอกกับแห่งยังหลายอยู่คือเก่าอยู่ครับผม นะครับผม ทะเลหมอกทะเลหมอก นะครับผม สวยงามครับสวยงาม ครับ เชิญท่องเที่ยวครับเชิญมาท่องเที่ยวน้ำกันเด้อครับ ครับภูโป่งฟานนะครับผมงามคักครับ สมใจที่ได้มาท่องเที่ยวนะครับผม
ตกลงหันแล้วสามเลย
พี่น้องครับทางยางของเขานะครับนี่ครับ เป็นทางยางลงนะครับ ผมจะพามาเบิ่งทางยางนะครับผม กะ ไก่เติบนะครับผม ยางมานี่ไก่เติบ <laughs> เวลาเขาขึ้นมานี่เพิ่นจะแนะนำให้ใส่ไม้แทร็กนะเพิ่นนะครับ จะมีไม้นี่ครับผมนะครับเวลาเขายางมามันค่อยยางสบายนะครับผม แต่ว่าถ้าสาย adventure นะครับผู้ใดมัก adventure นี่โอ้แนะนำเลยครับผม อย่างสวยอย่างม่วนเลยนะครับมา ภูโป่งฟานนี่นะครับ อยู่เทิงนี่เพิ่นก็มีห้องน้ำไว้บริการอยู่นะครับมีห้องเดียวนะครับผมแต่ว่า รู้สึกว่าน้ำมันจะบ่ค่อยมีไปไหนนะครับ นี่ครับ <laughs> อันนี้นี่ครับห้องน้ำนะครับผมเพิ่นก็เฮ็ดเป็นห้องน้ำชั่วคราวนะครับ ครับ เฮาย่างลงไปเฮาก็ได้เบิ่งหมอกไปน้ำพร้อมนะครับ ก็ยังเห็นหมอกอยู่ครับผม สุดยอดนะครับผม ประทับใจเลยครับโป่งฟานบ้านเฮานี่ครับ ตอนขาขึ้นมาเฮาบ่สามารถถ่ายวิดีโอได้ครับมืดคักครับ ถ่ายแต่ขากลับนี่แหละครับ ขามามืดพอด้วย มืดพร้อมเมื่อยพร้อม <laughs> หาคำออก <laughs>
นี่นะคะก็คือทางลงค่ะ แต่ว่าพ่อไม่ถ่ายทางขึ้นนะคะเพราะมันมืดเพราะว่าจะตายนะคะทางขึ้นเนี่ยทางลงไม่เป็นไร รองเท้าทางพวกนี้แหละ
โอ้รองเท้าพี่เปิดไปเรียบร้อยแล้ว
มันบ่สนใจใครแล้วมันเตะลงไปแล้ว
พี่น้องครับ เอาลงมาทางใต้นะครับผม เฮามาได้สัมผัสหมอกแล้วครับผม หมอกยังเต็มอยู่ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ก็สวยเติบเลยนะครับ
เป็นหัวซักครับป้อมเลยเหรอ
ใครขึ้นกลางหายเด็ดทันไว้ว่าไป
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอขาลง
โหนะครับ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว นี่ครับ หมอกยังฟุ้งๆเต็มอยู่ครับผมกี่โมงแล้วแม่
นาฬิกาหนาวอ่ะ
เมื่อย เอ้าโมแมนตัวนี้นะ เอ้า ว่ามันฮอดแล้ว โมแมนตัวนี้
เด็กน้อยนี่เล่นลงนี่เนาะว่าบ่
เออ
8:06ค่ะ ตอนนี้เราเดินมา1 กิโล
อันนี้มันใหม่ขึ้น
นกใช้เวลา 27 นาทีแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมง
เขาอยากว่าซีที่ผาพี่เด้ แอดมินว่าน่ะ ย่างขึ้นน่ะ ย่างขึ้นแมนอยู่หรอกเสื้ออยู่
ตอนนี้เขาก็กำลังจะฮอดแล้วครับผมแต่ว่าทางอยู่สั้นๆครับผม เวลาลงก็ระมัดระวังเลยนะครับผม เขาจะมีช็อตเด็ดกีฬาดังบ่ครับมื้อนี้ <laughs> จะมีผู้ใดหงายมาปะงางมาเนาะมื้อนี้ <laughs> อย่าพลาดเด้อเจเด้อ โอ้โหสุดยอดนะครับ โอ้นาคานี่เก่งขนาดครับผมสั้นโดดเด็ดเลยครับนาคา
โอ้ใช่
อ๋อ
ขี่ไปนี่สิ
ล้อมันก็ธรรมดาเด้ไม่ได้ใช้ล้อวิบากเด้ อ๋อ ได้แล้วเขาก็มาถึงฐานแล้วครับผม มองเขาขึ้นเมื่อคืนนี่ครับ
นี่
ไม่มีไม่มี
ทะเลตับเลย
ใครเลื่อน
บุก
กล้องอยู่ที่ไหนกล้อง
ปาก
ไปขึ้นจีนมาสไลเดอร์
ทุกตรง
<laughs> เพิ่นแล่นเนาะมันก็ลื่นเลยเนาะ เดี๋ยวแล้วเขากลับมาฮอด มองขึ้นนะครับผมเมื่อคืนกะเขาคือขึ้นมองนี่แหละครับผม แต่ว่ามันมืดครับ นี่ครับ ยังใต้ยังมีหมอกฟุ้งเต็มอยู่นะครับผม สุดยอด เมืองแห่งสายหมอกของจริงนะครับ
ครบแล้ว7 คน
เขาถามว่าใกล้ถึงหรือยังคะ
อยู่
พ่อเลยบอกว่า
แล้วผมเอาขึ้นไปแล้วผมทำตกมันมีคนเขียนมาให้
อีกนิดเดียวอีกนิด
ผมบรรยากาศของทีมงานเขานะครับผม
Say hi
<laughs> อยู่ถึงกระบะครับ
ชุดเล็กนี่ชุดเล็กเลย
ครับนี่ชุดเล็กครับ
ถ้าเอาชุดใหญ่มานี่
ใช่
ไปจันทบุรีกินปู ดูดาว เอ้ยดูกินปูดูอะไรนะ
ป่าชายเลน
เออมันกินปูดูอะไรอะ
จันทบุรีมันต้องป่าชายเลน
โอ้กินปูดูนก ที่นั่งแล้วมันจะมีนกเยอะๆน่ะ
โอ้
อย่างชาบุรี เย่
ถ้าเกิดไม่อิงกับภูเขาผม
พาเด็กน้อยไปถ่ายชุดว่ายน้ำพุ่นแล้ว
ถ้าไม่อิงกับภูเขาเนี่ยผมขว้างกระเป๋ามาทิ้งเลย
ว่าซ่า
เราเดินขึ้นได้ไงวะโคตรเก่ง
เนาะสุดยอดเลยเนาะ
ลงมาจะตายแล้ว
เห็นไหมแม่บอกแล้วเราฝึกความอดทนนี่นะ
โอ้อยู่ทางไหนยังเห็นอยู่ดิ
บาย
พอเราสบายมาเราจะรู้ว่าลำบากมันเป็นแบบนี้แหละเราผ่านมันมาแล้ว
โอ้นะครับผมพี่น้องหมอกยังเต็มอยู่ครับโอ้อากาศเย็นขนาดครับยุงใต้ครับ
ไปงั้นนะที่จะไป
โอ้
ผมจะขึ้นภู
บุญนะครับพี่น้อง <laughs> มืดตึบอยู่ครับ
ผมจะขึ้น ภูนี่แบบชิวๆให้เลย
ขาว
พูดตึกประสันนี่ดูสีอะไรสีดำไหม
ไม่มันมองอะไร
ไม่หมอกลงมืดตึมไง
มันก็มองอะไรไม่เห็นไงเขาเรียกมืดตึบ ขาวโพลนเลยนะครับ
8 โมงเท่าไหร่เมื่อกี้
ดูมา ตอบเตือนซอยแล้ว นำโชคร้ายนะ นี่ใส่ความว่านี่เขาต้องมาทายต้นนี้ว่า ยาพิลีใช่ป่ะ เฮ้ย
โอ้
รถด้วย
มีอาหาร
จัดรถผิด
มีลูกชิ้นก็มีเด้ แต่แซ่บลูกชิ้นนะ นี่นะครับอยู่หน้าวัดเพิ่นก็จะมี มาขายอาหารนะครับผม นี่ก็จะเป็นร้านขายลูกชิ้นนะครับผม
จะพากันเมื่อยเลยกินกันบ่ได้ประเดี๋ยว
ลงมาจากเทิงภูหิวๆกะ
อาหารตามสั่ง
มากินได้นะครับ อันนี้ครับอันนี้ก็ขายขนมครับ ขายข้าวโคบนะครับ ครับ
แนะนำหน่อย
ครับอันนี้ไก่อบโอ่งนะครับผม
ข้าวจีหมด
<laughs> โอ้นะครับผมไก่อบโอ่งตะแซ่บนะครับผม นี่มีถั่วดินพร้อมครับผมนี่ครับ มันก็มีนะครับผม นี่ก็มี กาแฟนะครับไข่ลงไข่ลวกนะครับสามารถสั่งกินได้นะครับนะครับอยู่หม่องจุดลงทะเบียนนี่แหละครับผม
กุญแจของปากก็มีนะครับ
นะครับผม นี่มี
ถ้าขึ้นมาตั้งแคมป์จะได้ฟรีครับ แล้วก็
อ๋อ
run number ด้วย แต่ถ้าไม่นอนนะครับ
ครับ
จะพวงละ25 บาทครับ
อ๋อครับผม
ฝากด้วยนะครับโป่งฟานครับ
ครับผมครับผม ครับโป่งฟานนะครับผม
ครับผม
นี่ครับผม ท่องเที่ยว ด่านซ้ายเมืองเลยครับ
เอาไหม อะไร
เอาดิเอาดิ
เอาไหมครับ
ครับนับหนุนหน่อยนับหนุน ครับนับหนุน
เอาอันแกะหรือยังไม่แกะครับไปแกะเองก็ได้
เอาไปแกะเองค่ะ
โอเค
เอาหยอดใส่นี่เหรอคะ
ไม่ครับเดี๋ยว เอ่อ แท็กแรกแบงค์5 บาท
เฮ้ยพี่สักบาทไปเลย
เอาทำไมไม่เอาบานพี่เขา
ครับผม25 บาทนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็ได้พวงกุญแจมาแล้วนะครับนี่ครับ
แบบไม่แกะแกะหน่อยไม่มีเล็บ
จะแกะ เป็นของฝากจาก โป่งฟันนะครับผม25 บาท บ่แพงครับ25 บาท อยู่บริเวณวัดนี้นะครับผม ก็มีต้นสามสายักษ์นะครับผมโอ้บักใหญ่นึงครับ ว่าเป็นหลายร้อยปีเลยครับนี่ครับบักใหญ่เลยครับผม นี่ครับโอ้โห ครับสำหรับการมาท่องเที่ยวโป่งฟานนะครับผมอยู่ด่านซ้ายเมืองเลยนะครับผมก็เสร็จสิ้นนะครับผมโอ้ เป็นการมาท่องเที่ยวที่แบบได้กำลังพร้อมครับผมแล้วก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์สวยงามพร้อมกับของทะเลหมอกอยู่ที่โป่งฟานนะครับผม แต่ว่าถ้าใครจะมานี่ก็ต้องฟิตซ้อมออกกำลังกายนิดนึงนะครับผมเพราะว่าทางขึ้นนี่มันจะ สุดยอดนะครับผม ก็ขึ้นยากเติบนะครับผมระยะทางบ่ไกลครับประมาณโลครึ่งนะครับผมจาก ระดับพื้นดินจนฮอดหม่องจุดชมวิวนะครับผมแต่ว่าในระยะทางในการเดินเนี่ยมันจะยากจังหน่อยแน่ถ้าไผสาย adventure นี้แนะนำมาเลยครับผมแต่ว่าถ้าไผบ่ค่อยแข็งแรงแน่นี่ก็ รถมันจะบ่ฮอดนะครับผม เราก็ต้องไปฟิตร่างกายนิดนึงนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ติดตามรับชม คลิปของเรานะครับผมคลิปท่องเที่ยว โป่งฟาน ภูโป่งฟานด่านซ้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับว่าเราจะไปท่องเที่ยวที่ไสครับผมขอบคุณมากครับผม